สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับในช่อง QP on Tour นะครับวันช่วงนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนครับ เพราะว่าพี่คิวหยุดไม่ตรงกันนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยช่วงนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ ความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความ สะเพร่าหรือว่าความประมาทของเราจนทำให้เกือบเสียเงินเกือบเกือบ 40,000 บาทเพื่อซื้อมือถือใหม่นะครับผมก็คือว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวันเสาร์อะครับพี่พีก็อยากจะตัดผมมานะครับ ก็เลยคิดขี้เกียจเดินทางไปไหนก็เลยไปตัดร้าน ห้างแถวๆบ้านแล้วกันนะครับ ก็ ไม่ได้ขับรถไปครับผมก็เพราะตรงแยกท่าพระเนี่ยรถค่อนข้างติดเลยก็เลย เลือกที่จะนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปที่ห้างนะครับ แล้วก็พอตัดผมเสร็จก็ไปเดินห้างต่อนะครับ แต่ว่าตอนที่ไปครับเราก็ไปคนเดียวนะครับ ก็แต่งตัวสไตล์มินิมอลนะครับก็คือกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะมีกระเป๋ามินิมอลมินิมอลสักใบนึงให้เข้ากับชุดที่จะไปวันนี้นะครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเรามีกระเป๋า Starbucks ใบหนึ่งนะครับ ซึ่งกระเป๋าใบเนี้ยเมื่อไม่นานมานี้เขาจะมีโปรโมชั่นซื้อครบเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วจะได้กระเป๋าใบนี้1ใบนะครับ ซึ่งมันมีจำนวนจำกัดหรือไม่ที่เรียกว่า limited นะครับผมก็พี่พีได้มาใบหนึ่งแล้วก็เลยสะพายใบนี้ไปด้วยนะครับ ให้เข้ากับชุดที่จะไปตัดผมนะครับผมตัดผมเสร็จครับก็มาเดินเล่นห้างนะครับผมก็ปกติแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยชอบเอามือถือใส่กระเป๋าไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะถือไว้หรือไม่ก็ใส่กระเป๋ากางเกงเพราะว่าจะ เอามาเล่นบ่อยหรือมาดูบ่อยนะครับก็คิดว่าถือหรือว่าใส่กระเป๋ากางเกงจะสะดวกที่สุดนะครับผมหลังจากเดินห้างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลับมาที่คอนโดนะครับ ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับ ก็เลย จะเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลับบ้านนะครับผมระหว่างนั้นก็คือเราก็เลยคิดว่าเราเอามือถือใส่กระเป๋าไว้ดีกว่า เพราะว่ากลัวจะเปียกฝนนะครับผมแล้วก็ ถ้าใส่กระเป๋ากางเกงไว้เนี่ยเดี๋ยวกลัวเวลานั่งรถมอเตอร์ไซค์มามันก็จะคืออาจจะร่วงหล่นได้นะครับ แล้วก็เราไม่ขี้เกียจระวังก็ใส่กระเป๋าไว้แล้วกันคิดว่าน่าจะปลอดภัยสุดสำหรับ เราคิดว่ามันน่าจะ safe สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าขามาเนี่ยเราก็เล่นมือถือมานั่งมอเตอร์ไซค์ก็เล่นมือถือมาก็ไม่ได้ใส่กระเป๋าไม่ได้ใส่กระเป๋ากางเกงก็คือถือเล่นมาตลอดนะครับทีนี้เนี่ยขากลับฝนมันตกก็เลยใส่กระเป๋าแล้วกันเนาะก็ทีนี้ก็ใส่กระเป๋าก็สะพายข้างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาข้างหน้ามาไว้ตรงกลางหว่างขานะครับ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างโดยมองแต่ทางข้างหน้าไม่ได้มองที่กระเป๋าเลยนะครับผมเพราะว่าความรู้สึกเราคิดว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ใส่กระเป๋าไว้เนี่ยมันน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่ามันไม่ใส่กระเป๋ากางเกงมันร่วงยากอะไรเงี้ยก็คือคิดอย่างนั้นก็คือพอหลังจากถึงที่คอนโดจ่ายเงินค่ารถมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บนะครับก็กลับมาเปิดประตูที่คอนโดรั้วคอนโดปุ๊บมาดูเฮ้ย จะหยิบมือถือเฮ้ยมือถือหายก็ตั้งเฮ้ยมือถือหายไปไหนคิดในใจว่ามันหายไปได้ยังไงก็เลยมารื้อกระเป๋าตั้งสติปุ๊บรื้อกระเป๋าใบนี้ดูเลยนะครับรื้อดูเลยนะครับ ปรากฏว่า ไม่มีนะครับล้วงกระเป๋ากางเกงก็ไม่มี ก็ตั้งสติแล้วคิดว่าหายแล้วล่ะโทรศัพท์หายแน่นอนก็เลยวิ่งไปที่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนสมัยนี้มันโทรศัพท์ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญหรือสาธารณะเนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับก็เลยไม่รู้จะเอามือถือใครโทรเข้าเครื่องตัวเองก็เลยวิ่งไปที่ป้อมยามที่รปภ.คอนโดนะครับบอกว่าขอยืมมือถือโทรเข้าเครื่องหน่อยเพราะว่าทำมือถือตกหายรปภ.ก็ตกใจก็ช่วยโทรใหญ่เลยนะครับก็เขา ไม่รับสายนะครับเป็นสัญญาณบ้างไม่รับสายเราก็เลยโทรขอยืมเขาโทรไปหาแฟนแล้วบอกแฟนว่า มือถือหายตกใส่กระเป๋า Starbucks มาเนี่ยพอมาถึงคอนโดไม่รู้หล่นไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แฟนก็บอกว่าเธอต้องเดินย้อนกลับไปทางเดิมแล้วมองอาจจะตกหายตกระหว่างทางก็ได้อย่างเงี้ยเราคิดในใจว่าโหถ้าเกิดตกปุ๊บเนี่ยเราวิ่งเพชรเส้นถนนใหญ่เพชรเกษมมานะครับถ้าเกิดโทรศัพท์ตกกลางถนนเนี่ยยังไงก็ต้องโดนรถเหยียบอยู่แล้วนะครับพังแน่นอนนะครับผมก็คิดอย่างนั้น ก็เลยบอกให้แฟนช่วยโทรเข้าเครื่องตัวเองส่วนผมก็เดินออกมาพี่พีก็เดินออกมาข้างนอกคอนโดเพื่อเดินย้อนกลับไปประมาณกิโลนึงเพื่อจะหาโทรศัพท์ว่ามีตกหล่นหรือเปล่าซึ่งความหวังมันก็ริบหรี่นะครับวันนั้นฝนตกด้วยปรอยๆนะครับยิ่งกว่าถ่ายมิวสิกวิดีโออีกนะครับแล้วก็ fail สุดๆนะครับระหว่างทางก็คิดเฮ้ยต้องหาโทรศัพท์โทรอีกเพื่อจะไปอายัด แอปพลิเคชันของธนาคารแล้วก็ password ต่างๆก็อยู่ในมือถือหมดเลยก็ตอนนั้น พอคิดไปคิดมาตั้งสติได้ เราตั้ง รหัสล็อกหน้าจอ iPhone ไว้นี่หว่ายังไงเนี่ยใครเจอก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์เราได้ก็สบายใจไปเปราะหนึ่งนะครับก็เดินกลับไปที่คอนโดอีกรอบหนึ่งมาถามพี่รปภ.ว่าเขารับสายยังครับหรือโทรกลับมาไหมครับพี่รปภ.ก็บอกว่าไม่รับแล้วก็ไม่โทรกลับล่าสุดโทรไปเขาตัดสายทิ้งแล้วก็โอ้โหงานเข้าละ เสียของแน่นอนพรุ่งนี้ได้ซื้อเครื่องใหม่แน่นอนคิดอย่างนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะทำไงโทรหาแฟนก็ไม่กล้าโทรแล้วเพราะไม่กล้าเกรงใจพี่รปภ.จะยืมเขาโทรก็ไม่กล้าโทรก็เลยตัดสินใจนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปที่ตรงที่เรานั่งมอเตอร์ไซค์มาที่คอนโดอีกรอบหนึ่งนะครับไปตรงนั้นก็ฝนตกปล่อยๆก็ไม่มีใครอยู่แล้ววินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีแล้วเราก็พยายามเดินย้อนทางที่เราเดินมาหลังจากที่คุยโทรศัพท์กับแฟนเสร็จนะครับเราก็เอา คือ ถือโทรศัพท์แล้วใส่กระเป๋าตอนเวลารู้สึกจะประมาณนั้นก็คือเดินดูไม่มีโทรศัพท์ข้างทางเลยก็ฝนตกก็ท้อใจแล้ว ไม่ ได้เสียเงินแน่นอนรอบนี้นะครับ ก็เสียใจแล้วก็รู้สึกโมโหตัวเองที่ทำไมถึงสะเพร่าอย่างนั้นนะครับก็ระหว่างเดินเดินอยู่อย่างนั้นก็พี่ก็มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันหนึ่งขับย้อนศรมาเลย แล้วบอกว่าน้อง โทรศัพท์น้องพี่เอาไปฝากไว้ที่รปภ.แล้วนะ เชื่อไหมว่าโมเมนต์นั้นคือเหมือน กับ พระเจ้ามาโปรดเลยครับผมมันดีใจสุดๆเลยว่าเฮ้ยโทรศัพท์เราไม่หายเว้ยแล้วก็ป้าเดี๋ยวพี่ขับรถไปส่งที่คอนโดเขาก็ให้ผมนั่งมอเตอร์ไซค์เขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเหมือนกับมีอะไรมาที่ก้นเขาอะครับผมมาโดนเหมือนมือถือเราร่วงไปตรงก้นก็แปลกมากนะทำไมมันถึงร่วงไปตรงนั้นเพราะจริงๆมันน่าจะถ้ามันหลุดจากกระเป๋ามันน่าจะร่วงตกถนนไปเลยมันกลับไปล่องพี่เขาบอกว่ามันเขานั่งทับอะไรอยู่ข้างหลังก็เลยจับดูอ้าวเป็นโทรศัพท์เขาก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเป็นโทรศัพท์เราที่มาส่งเราล่าสุดก็เลยขับมาคืนที่คอนโดพี่เขาก็มีน้ำใจมากนะครับแล้วก็ระหว่างทางแฟนก็ ไม่คือแฟนก็เครียดแล้วก็คือต้องขอออกจากที่ทำงานมาเลยเพื่อมาที่คอนโดมาดูมาหาเราที่คอนโดคิดว่าเราน่าจะอยู่ที่คอนโดสรุปว่าเราเนี่ยไป หาโทรศัพท์เขาก็ รปภ.ก็เลยเอาโทรศัพท์ให้แฟนไว้แฟนก็เลยมายืนรอกลางทางนะครับเรานั่งรถมอเตอร์ไซค์พี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาก็เจอแฟนก็บอกว่าพี่จอดตรงนี้ครับเพราะแฟนโชว์มือถืออย่างนี้นะครับก็เลยจอดแล้วก็ ให้ เงินพี่เข้าไปนิดหน่อยนะครับผมเป็นสินน้ำใจนะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณพี่มากเลยที่เขาเป็นคนดีแล้วก็ไม่คิดจะเอาของคนอื่นแล้วเอามาคืนเรานะครับผมแล้วก็จะมาเล่าว่าทำไมโทรศัพท์ถึงตกหายได้ไงทั้งที่ใส่กระเป๋าคืออย่างนี้ครับกระเป๋าใบนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับผมนะครับมันจะสามารถแหวกออกได้นะครับพอเราปิดไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับถ้าเราใส่ของในช่องลึกสุดนะครับมันก็ใส่ได้นะครับไม่เป็นไรมันก็ลึกเลยไม่หล่นนะครับหรือจะใส่ช่องตรงนี้นะครับตรงข้างหน้าสุด มันก็ใส่ได้เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับแต่ของพี่พีเนี่ยดันไปใส่ตรงระหว่างกลางช่องพับซึ่ง iPhone กับกระเป๋าใบนี้มันขนาดพอๆกันพอเราใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ไหลร่วงเพราะอะไรเพราะว่ามันจะพอดีเลยมันจะยึดติดพอดีเราก็คิดว่ามันใส่ได้อย่างเงี้ยครับเนี่ยใส่ไปอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ดูสิครับเพื่อนๆเห็นไหมครับถ้าเกิดเราใส่ไปใส่ผิดช่องปุ๊บอย่างเงี้ยใส่ไปตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมครับเราคิดว่ามันพอดีแล้วก็สะพายเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมครับมันสามารถทะลุออกมาได้นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับปุ๊บมันก็ค่อยๆล่วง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 เห็นไหมครับมันสามารถออกมาได้เพราะว่ามันไม่ใช่ช่องสำหรับใส่ของช่องใส่ของมันคือในสุดและนอกสุดแล้วก็ข้างหน้าเป็นใส่เหรียญนะครับพี่พีสับเท่าเองก็คือใส่ไว้ช่องนั้นแล้วก็สะพายปุ๊บพอมอเตอร์ไซค์มันขับเด้ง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 มันก็เลยโทรศัพท์ก็เลยร่วงหล่นลงมานะครับก็เตชะบุญครับที่เจอพี่วินมอเตอร์ไซค์ใจดีแล้วเขามาคืนให้นะครับผมก็เรื่องนี้มาแชร์ให้กันฟังครับเผื่อเพื่อนๆมีกระเป๋ารุ่นนี้นะครับก็เวลาไปไหนมาไหนก็เวลาจะเอาของใส่ครับผมไม่ว่าจะเป็นเงินหรือมือถืออะไรก็แล้วแต่ก็ดูให้ดีว่ามันใส่ถูกช่องหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปใส่ช่องที่มันเป็นระหว่างข้อพับเนี่ยทรัพย์สินอาจจะสูญหายได้นะครับก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับผมอย่าประมาทครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ